สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง หลังจากอัปเดตไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา มีสิ่งหนึ่งที่เข้ามาใหม่เป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยสำหรับผู้เล่นที่เป็น Life Skill นะคะ หรือใครที่ไม่ใช่ Life Skiller ก็สามารถใช้ไอเทมนี้ได้เหมือนกัน เป็นไอเทมที่สะดวกสบายแล้วก็ดีมากๆเลย อยากจะให้ทุกๆคนมาทำ quest นี้กันเพื่อรับไอเทมนี้มาใช้นะคะ ซึ่งไอเทมที่ว่านี้ก็คือ Liana's Tool Bag ค่ะ Liana's Tool Bag คืออะไร มันคือกระเป๋าอุปกรณ์ อ่า เป็นกระเป๋าสำหรับใส่อุปกรณ์ที่ใช้ทำ gathering หรือใช้รวบรวมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นมีด ขวาน จอบ เคียว อ่า อะไรนะ เข็ม เขาเรียกอะไรนะ Fluid Collector นึกชื่อไทยไม่ออก อ่า ที่มันเป็นเข็มเอาไว้ดูดยางดูดเลือดเนาะ อ่า แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นมีดแล่หนัง อ่า ก็มีทั้งหมด หก อย่าง กระเป๋าใบเนี้ย Liana's Tool Bag สามารถใส่อุปกรณ์ได้ทั้งหมด หก ชิ้น หก อย่างด้วยกัน แล้วมันดียังไง ข้อดีของมันก็คือ เราก็สามารถทำ gathering ทุกอย่างได้โดยที่ไม่ต้องสลับอุปกรณ์ เราใส่แค่กระเป๋าใบนี้ใบเดียวเท่านั้น แล้วเราสามารถเดินไป gathering ได้ทุกแบบเลย อ่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เวลาสมมุติถ้าเราตัดไม้เสร็จ เราอยากจะสลับไปขุดหินอย่างเงี้ย เราก็ต้องสลับไปหยิบอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งมาเพื่อไปขุดหินใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากขวานเป็นจอบอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้เสียเวลาแล้วก็อาจจะวุ่นวาย หรือบางคนอย่างเงี้ยกระเป๋าช่องกระเป๋าไม่เพียงพอ พกอุปกรณ์ life skill แค่หนึ่งอย่าง หรือบางทีก็ใส่ในคลังไว้ แล้วก็ลืมหยิบออกมาอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาแล้วอ่ะลืมหยิบอุปกรณ์ออกมาทำยังไงดี gathering ไม่ได้ ตอนนี้ก็จะหมดปัญหาไปเพราะว่าเราสามารถเอาอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าใบเดียวคือ Liana's Tool Bag แล้วเราก็แบกกระเป๋าไปไหนมาไหนได้ตลอดเวลา ดังนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเราจะหาอุปกรณ์ไม่เจอหรือจะลืมอุปกรณ์ เพราะว่าอุปกรณ์ก็อยู่กับเราตลอดเวลาอยู่แล้ว อ่า เป็นยังไงดีใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้ก่อนที่จะเริ่มทำ quest เนี่ย อยากจะให้ทุกคนเตรียมอย่างหนึ่งไว้ค่ะ เนื่องจาก quest นี้ไม่ได้มีปัญหายากอะไรเลยในการตี monster เราสามารถใช้ตัวรองมาทำได้นะคะ แต่ว่าแต่ว่า quest นี้ใช้ Energy เยอะมากพอสมควรเลย ก็อยากจะให้ทุกคนเตรียม Energy ให้พร้อมอย่างน้อย หนึ่งร้อย Energy ก่อนที่จะทำ quest นะคะ ใช้ประมาณ หนึ่งร้อย Energy นะ เพราะว่าเราจะต้องตอบคำถามกับ NPC ซึ่งใช้คำถามละ สิบ Energy อ่า ใครที่มี Energy ไม่พอก็ให้เตรียมยา Energy เอาไว้นะคะ หรือจริงๆ จริงๆ ไม่ต้องเตรียมยาก็ได้เนาะ เพราะแบมเชื่อว่าสำหรับผู้เล่นหลายๆท่านก็น่าจะมีค่า Max Energy อยู่ที่เกิน หนึ่งร้อย หรือประมาณส่วนมาก ถ้าใครที่ไม่ค่อยทำ knowledge เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าๆ อันนี้ก็เพียงพอแล้ว อ่า น่าจะพอกันทุกคน อย่าลืมเช็ค Energy ก่อนมาทำนะคะ ถ้า Energy หมดก็สลับตัวเอาตัวอื่นมาทำได้เนาะ อ่า Quest นี้ทำได้ครั้งเดียวนะทุกคน Liana Tool Bag อะเป็น quest แค่หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเราทำเสร็จแล้วเราไม่สามารถที่จะทำอีกใบได้นะ ตอนทำก็ใช้แค่ตัวเดียวทำ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครทำเสร็จแล้วเปลี่ยนไปตัวอื่นแล้วมันจะมาทำอีกใบอย่างเงี้ย ปรากฏว่าหาไม่เจอ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่า quest นี้สามารถทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะ โอเค เอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของ quest การได้รับ Liana Tool Bag มาเนี่ย อันดับแรกเลยให้เราเรียกผีดำออกมาก่อนเลยค่ะ quest แรกที่เป็น quest เปิดเนี่ย เราจะสามารถรับได้จากผีดำนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ที่ quest นะคะ quest ธรรมดาแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างเลย จะอยู่ในหมวด suggestion นะคะ อันนี้อาจจะรกไปหน่อยนะคะ บางคนอาจจะหายากหน่อยถ้าไม่ค่อยทำ quest แต่ถ้าใครที่ทำแล้วก็จะขึ้นมาอันแรกๆเลยเนาะ นี่ค่ะจะเป็น quest นี้นะคะ ชื่อ quest Tool Bag Liana's Invitation อ่า ก็รับ quest นี้มาให้เรียบร้อย เสร็จแล้วหลังจากนั้นเงื่อนไขของ quest นะคะ จะเห็นทางขวามือจะบอกว่าให้ไปคุยกับเลียนาที่อยู่ตามเมืองหลักต่างๆ ทีนี้เผื่อบางคนไม่ทราบว่าเลียนาอยู่ไหน หรือหาไม่เจอ เราสามารถทำการค้นหา เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้ค่ะ ด้วยฟังก์ชัน Find เอ็น พี ซี อ่า เข้ามาได้จากตรงนี้นะคะ เปิดเมนูขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วฟังก์ชัน อยู่อันแรกเลยค่ะ Find เอ็น พี ซี กดเข้ามาปุ๊บ เสร็จแล้วพอมาถึงหน้านี้เราจะสามารถ search ชื่อหาตัว เอ็น พี ซี ได้นะคะ ก็กดสี่เหลี่ยมเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อ Liana L I A N A จากนั้นก็กด enter ไป อาร์ สอง เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาว่า Liana มีอยู่ที่เมืองไหนบ้าง ก็มีทุกเมืองเลย ทุกทุก region เลย ทุกเขาเรียกอะไรนะ ทุกอาณาเขตเลย อ่า ตามนี้ เราอยู่ที่เขตไหนใกล้เมืองไหนเราก็ไปอันนั้น ตอนนี้แบมอยู่ในเวเลียนะคะ ก็จะอยู่ใกล้น้องมากๆเลย ก็ไปอันที่ใกล้ที่สุดเลยคืออันนี้ เนี่ยค่ะ คลิกที่ชื่อปุ๊บ มันก็จะมีลูกศรแล้วก็ชี้พาไปเลยนำทางไปให้หรืออันนี้ที่เซเรนเดีย ที่เซเรนเดียเอ่อเซเรนเดียก็จะอยู่ในไฮเดลเนาะ คาลฟิออน อย่างเงี้ย อ่า เป็นต้น แล้วก็ไป คลิกอันนี้ไปที่เวเลีย น้องอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับเวเลีย ที่เลือกทำเวเลียเพราะมันอยู่ใกล้ด้วยแหละ ปกติตัวตัวทิ้งไว้แถวเวเลียอยู่แล้ว อ่า หลายๆคนก็น่าจะมีตัวอยู่ที่เวเลียเนาะ ก็เอาเอาตัวลองมาทำก็ได้นะคะ อ่า คุยกับน้องเรียบร้อย เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็รับ quest ต่อไปเลย Tool Bag Liana's Trivia Part หนึ่ง ทีนี้หลังจากนี้ Liana จะถามคำถามเราต่างๆ อันนี้เราจะต้องเตรียม Energy มานะคะ อย่างที่บอกไปในตอนแรกเราก็ต้องมี Energy เยอะพอสมควรเลยในการตอบคำถามน้อง แล้วก็ถ้าตอบผิดเราก็จะมันจะเป็นอะไรที่สิ้นเปลือง Energy แบบมาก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 เลยใช่ไหมคะ ก็เพราะฉะนั้นอย่าลืมจำคำตอบให้ดีๆนะคะ จำคำตอบให้ดีๆ อ่า มา ทีนี้คำถามแรกนะคะ คำถามแรกปุ๊บ เราจะอ่านคำถามไหม ไม่ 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 ไม่ต้องอ่านคำถามก็ได้ค่ะ ให้ ให้จำคำตอบไปเลยก็ได้นะคะ อันแรกนะคะ ตอบ สตรอเบอรี่นะคะ ตอบอันที่สองนะ เดี๋ยวนะ ถ้าตอบ เฮ้ย ถ้า ถ้าตอบผิดโดนหักเท่าไหร่นี่ไม่แน่ใจ แต่ว่า อ่ะ แบบมี คือ คือหนึ่งคำตอบอะ มันใช้ สิบ energy เนาะ แล้วก็ในหนึ่ง quest เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด ห้าคำถามก็คือใช้ ห้าสิบ energy มันเยอะมาก แล้วเรามีสอง quest อ่ะ เดี๋ยวเราเอาแรกไปก่อนเนาะ คำถามแรก สตรอเบอรี่นะคะ เรียบร้อย คำถามที่สอง อีกอบาทาลี อีกอบาทาลีนะ ตอบสองเหมือนเดิมนะ สอง สอง อันที่สามนะคะ salt ตอบสี่นะ ข้อสามตอบสี่นะคะ แล้วก็ข้อสี่ ข้อสี่ตอบ common minnow ข้อสี่ตอบสามนะคะ แล้วก็สุดท้ายข้อที่ห้าตอบ rock stone back crab อ่า ข้อที่ห้าตอบ ตอบอันนี้นะ ตอบหนึ่งนะคะ rock stone back crab ข้อห้าตอบหนึ่งนะคะ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับอันแรก เสร็จแล้วอันที่สองนะคะ Tool Bag Liana's Trivia Part ทู เหมือนเดิมเลย คือใช้ สิบ Energy ต่อคำตอบต่อคำถามเนาะ มา รับเรียบร้อย ถ้าเสร็จอันนี้เราก็เป็นอันเสร็จ จำให้ดีๆนะคะ ข้อแรก ข้อแรกตอบ Starland Island ข้อหนึ่งตอบหนึ่งนะคะ อ่า ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองตอบ Art นะคะ ข้อที่สองตอบสอง แล้วก็ข้อที่สาม Add Sap เรียบร้อย ข้อที่สี่ตอบ Demi River อ่า เรียบร้อย อันที่สามเนาะ Demi River แล้วก็สุดท้ายนะคะ สุดท้ายตอบ เอ่อ ลุดโดวิกนะคะ ลุดโดวิก อ่า เรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ อ่า โอเคเนาะ ทันไหม ถ้าไม่ทันกด slow แล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ เรียบร้อย หมดหรือยัง รู้สึกจะหมดแล้วนะ ไม่มีอีกแล้ว แล้วเราก็ได้รับ นี่ไง Liana's Tool Bag มาเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ นี่ เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูเนาะ กดใส่ อ่า Liana's Tool Bag จะอยู่ในช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถใช้กระเป๋า เอ่อ ตัว Tool Bag ได้ใช้จากตรงนี้เลย นี่เราเปิดขึ้นมา แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอาอะไรใส่ใช่ไหม เออ เดี๋ยวทำไมเราใส่ไม่ได้สักอย่างเลยอะ มีเงื่อนไขอะไรไหม ดูแป๊บหนึ่งนะ ยู ไอ if หรือว่าเรากดกดใส่จากจากในกระเป๋าได้เลย <laughs> ไม่ได้ลองเทสมาก่อน อ๋อ ไม่ได้ ใส่ยังไง ใส่ยังไงเอ่ย ฉันใส่ไม่เป็น ฉันเอาออก เงื่อนไขการใส่ You cannot store item that land. You must unequip Liana Tool Bag แล้วก็ยืน idle อ๋อ ต้องต้องยังไม่ใส่นะคะ ต้องต้องให้กระเป๋า ต้องให้กระเป๋าอยู่ในกระเป๋าอีกทีนึง อ่า การใส่นะ ต้องให้กระเป๋าอยู่ในกระเป๋าอีกทีนึงนะคะ ยืนนิ่งๆ ไม่ไม่ควักอาวุธออกมานะ ถ้าอย่างอย่างนี้คือไม่ได้นะคะ idle ให้เขาให้ยืนนิ่งๆนะ อ่า ยืนนิ่งๆ เปิดกระเป๋า แล้วก็เปิดเมนู tool bag ป่ะ อ่า นี่ไงได้แล้ว นี่ แล้วเราก็จะสามารถเอาอุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยใส่เข้าไปใน tool bag ได้ อ่า gathering tool ขออภัยค่ะ gathering tool นะ ตูน <laughs> อ๋อยลิ้นพัน gathering tool ทั้งหมดที่เรามีเราก็ใส่เข้าไปได้เลย อ่ะ ใส่ใส่ใส่ แล้วก็ขวาน แบมยังไม่ได้ทำมาโนด แบมเพิ่งทำมาโนดแค่สองชิ้นนะ มีแค่แค่เคียวกับไอ้นี่กับมีดแร่แร่ฟอกหนัง เออ อย่างอื่นก็เป็นโลเกียอยู่แต่ว่า ไอ วี หมดแล้ว อืม เนี่ยค่ะ ทีเนี้ยเวลาเราใช้ ถ้าเราอยากใช้อุปกรณ์เนี่ย เราใช้ยังไง เราไม่ต้องกดใส่ทีละชิ้นในช่องนี้แล้วนะคะ สำหรับการ gathering เราก็แค่ใส่กระเป๋าของเลียนาเข้าไป ปุ๊บ แล้วเราสามารถ gathering ได้เลย โดยมันจะใช้ของในกระเป๋า อ่า งงไหมคะ งงไหม อ่า สำหรับใครที่งง เดี๋ยวจะทำให้ดู อย่างนี้เนาะ อ่ะ สมมุติแบมอยากจะตัดต้นไม้ แบมก็เดินมาตัดได้เลย แล้วก็มี choice เห็นไหม มีให้เลือกดูดยาง อ่า คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะตัดไม้หรือเราจะดูดยาง เพราะว่าเรามีอุปกรณ์อยู่แล้วในกระเป๋า เราไม่ต้องมาใส่ทีละชิ้น เราไม่ต้องมาเปลี่ยน ส่วนพวกที่เป็นสมุนไพรหรือกอหญ้าอย่างเงี้ย เราก็มีเคียวอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เกี่ยวได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาหยิบเคียวมาใส่ช่อง หรือหินอย่างเงี้ย เราเดินมาเราก็สามารถขุดได้เลย อ้าว อันนี้ขุดไม่ได้ มี มี มีอันไหนขุด ขุดได้ไหม test test จะโชว์ซะหน่อย เอาละ <laughs> จะโชว์แล้วหาจุดขุดไม่ได้ อ่ะ อย่างอันเนี้ย เห็นไหม ทั้งทั้งที่เรา เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ใส่อุปกรณ์ช่องนี้ใช่ไหมคะ เราก็เดินมาขุดได้เลย เพราะว่าอุปกรณ์ที่เรามีอ่ะ มันอยู่ในกระเป๋า Liana's Tool Bag อยู่แล้ว อ่า นี่แหละคือความสะดวกสบายของมัน โอเคเนาะ โอเคเนาะ เข้าใจตรงกันนะ ไม่มีใครงงอะไรนะคะ อันนี้ง่ายมาก quest นี้คือเราแค่ตอบคำถามให้ตรง แล้วก็หยิบอุปกรณ์ใส่กระเป๋า แล้วก็ใช้งานได้เลย เย้ อุปกรณ์อันนี้เฉพาะสำหรับ gathering เท่านั้นนะคะ สำหรับการรวบรวมเท่านั้น อ่า แต่ก็โอเคเนาะ ดีมากแล้วล่ะ ประหยัดช่องไปเยอะเลย เพราะว่าใน Tool Bag มันมีกี่ช่องเนี่ย มันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก gathering หกแบบ หก item ที่เราใช้ gathering ประหยัดกระเป๋าไปหกช่อง ใช่ไหม สะดวกสบายมาก อย่าลืมไปทำกันนะคะ สำหรับสาย life skill หรือ หรือใครที่ไม่ใช่สาย life ก็ทำได้นะ เพราะว่ามัน มันไม่เสียอะไรมากเนาะ เสียแค่ หนึ่งร้อย energy ใช่ไหม เออ เพราะว่าตอบคำถาม ห้า ข้อ สิบ เอ่อ สองครั้งก็เป็น สิบ ข้อ ข้อละ สิบ energy ก็คือใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย energy เท่านั้นเอง โอเค อย่าตอบผิดก็พอนะคะ เรียบร้อยแล้วทุกคน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้แบมไปก่อนนะคะ บ๊ายบุย นี่เดี๋ยวส่งให้ให้น้องบาบุยให้น้องบาบุย บาบุยทุกคน ไปแล้วนะ